และที่สำคัญนะคะ เจ้านี้เป็นเจ้าแรกนะคะ ที่จะมีตู้แช่ไว้ให้สำหรับคนที่ไปทำไร่ทำสวน แช่น้ำเย็นๆได้ค่ะแล้วก็จะมีตู้แอร์ลำโพงเปิดเพลงเสียงดังเลยค่ะ
อ่า สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อู่ยิ่งเจริญการช่างนะครับ เดี๋ยวให้น้องโบมารีวิวรถกันหน่อยครับอ่ะ
นี่นะคะรถตีดินโฉมใหม่ของยิ่งเจริญการช่าง เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ห้องเครื่องสีทอง เดี๋ยวเราให้พี่ๆเขาลองยกให้ดูนะคะ
อ่ะอ่ะนี่ครับ ภายใน เดี๋ยวมาดูภายใน
ภายในนะคะ
ก็
ก็จะมี
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้นะคะ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องโบพาไปชมตู้แอร์กันหน่อย ภายในตู้แอร์
ไปกันค่ะ
อ่า สามารถยกได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ยกได้
เดี๋ยวให้ช่างบอลเอาฝาครอบหน้าลงหน่อย นี่ครับ สามารถเอาไว้ซ่อมบำรุงง่ายครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตู้แอร์กันหน่อยครับ ครับ นี่ครับ สามารถยกได้ครับ เอาไว้ซ่อมบำรุงครับ ตัวนี้จะเป็นสีตามสั่งครับ นี่ครับ วันนี้อยู่กับน้องโบครับ อ่ะน้องโบ
อันนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะคะ
อ่า
สีทองอร่าม
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องข้างในกันค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้น้องโบพาขึ้นไปชมครับ เดี๋ยวตามน้องโบไปชมครับ ภายในสวยๆ
ภายในนะคะก็ตกแต่งไปด้วยสีแดงทองนะคะ จะมีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังค่ะ และที่สำคัญนะคะ เจ้านี้เป็นเจ้าแรกนะคะ ที่จะมีตู้แช่ไว้ให้สำหรับคนที่ไปทำไร่ทำสวน แช่น้ำเย็นๆได้ค่ะแล้วก็จะมีตู้แอร์ลำโพงเปิดเพลงเสียงดังเลยค่ะ
อ่า แล้วไปดูฝั่งนู้นกันครับ
เราไปดูฝั่งนู้นกันเลยนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาชมฝั่งนี้กันหน่อยครับนี่ เดี๋ยวให้น้องโบพาไปชมด้านหลังหางปั่นโรตารี่กันหน่อยครับ ทางลงก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ตัวนี้ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับนี่ เดี๋ยวเดินชมด้านหลังกันหน่อยครับ นี่ครับ สติกเกอร์ก็สวยๆครับ ตัวนี้ก็เป็นหางปั่นหางสามเมตรนะครับ ก็จะเป็นสแตนเลสแทบจะทั้งหมดแล้วครับ เดี๋ยวให้น้องโบพามาชมช่วงล่างกันหน่อยครับ
เรามาดูช่วงล่างกันนะคะ เป็นสี ฟ้าเหลืองนะคะ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเดิน สิบสอง นะครับ สิบสอง ใหม่นะครับ นี่ครับช่วงล่างสวยๆครับเนี่ย วันนี้ก็มี น้องโบครับ มารีวิวให้ เอฟ ซี ได้ชมครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามา บอกเบอร์โทรกันหน่อยครับ เบอร์โทรติดต่อ
ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สอง เจ็ด เก้า หก ค่ะ
ครับ แล้วก็มี ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะครับนี่ มีสีทองครับ สวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับ เดี๋ยวให้น้องโบบอกเบอร์โทรอีกสักรอบครับ เบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สอง เจ็ด เก้า หก ค่ะ
ครับสนใจ
สนใจติดต่อได้เลยนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่ค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ